ครับวันนี้เราก็จะมาเสียบยอดข้าง ต้นมะม่วงกันนะครับ วิธีการก็ แบบนี้นะครับ ใบมีดวางแล้วก็ ใช้นิ้วโป้งกดที่ด้ามนะฮะ กดลงมาค่อยๆขยับนะฮะ ปาดนิดนึง เสร็จแล้วก็ปาด มะม่วงอ่าบอใต้นะครับ สไลด์นะครับ นี่ครับ ก็ให้มันนุ่มๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ไป ชิดอ่าข้างซ้ายนะครับ ของเราพับเทปใส่พัน พันจาก ล่างขึ้นบนนะครับ พันให้มิดยอดเลยนะครับ แล้วก็พันลงล่าง ก็ มัดที่แผล เท่านี้ เราก็จะมีมะม่วงเบาใต้ไว้รับประทานนะครับ